มันเป็นไปได้ในใจ จะถึงหรือไม่พอจะไม่เท่าเธอได้ แต่คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะอยู่ฉันจะอยู่ฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูง ว่าได้แค่ใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่า
โอ้ย เนย
เขามาให้อยู่เลย
นี่ไงเขามาแล้วเนี่ย เอาเด็กๆตื่นกินขนมปังกันเร็ว
ทำเหอะย้ายมันนอน
แม่ไม่ชงกาแฟ
ถามคุณกินกาแฟ จะไปถาม
พ่อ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 เอาแก้วไว้ก่อน ไม่เอาแม่
อย่าปล่อยดิ แน่จริงอ่ะ
ปล่อยก็ได้วะ ครับผม
แม่
โอ้ยอดรักจงกลับมา เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมบอกอ่าแล้วเราเดี๋ยวเราเปิดเพลงให้ครับเดี๋ยวเปิดคาราโอเกะให้
เดี๋ยวผมเปิดกับไปนครสวรรค์มาถือกันแล้ว มันวันเดียวกันน่ะ
มีคู่กับโชคด้วย
เดี๋ยวขึ้นรถไม่ถูก
หรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง อย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชังขอพูดอีกครั้งเถอะนะน้องนางเธออย่าเพิ่งคิว ปากแดงๆตากลมๆปล่อยผมโชว์ อกโตโตเหมือนแตงโมที่หิวแต่ทำไมน้องสาวยิ่งเดินเร็วแต่ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็ว น่ากลัวของลูกเอามาแต่ของปลอม เฮ้ย ของอีพออีแม่เพิ่นให้มาคือว่าเอาเนาะอีหลาเนาะคือไปทำไมเลยเนาะ ข ไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอมอีแม่เนื้อหอมปลอมไว้หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิม หน้าอกเสริมใส่ฟองน้ำกันให้ยุ่งกับยายของฉันที่บ้านทุ่ง ยายของฉันที่บ้านทุ่งจะปล่อยเสื้อลอยพุงยานถุงกาแฟ แม่เนื้อหอมก็ไม่หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยของปลอมทั้งนั้น
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย จับขึ้นรถตู้นะ กิ่งลงมาเลยกิ่งลงมาเลยพอดีกันตอนเช้า
ข้าวหมดแล้วคุณนายจะกินไหมข้าวแล้วเราไปเปลี่ยนกางเกงด้วยไม่ปลูกแล้วพี่หลิวกินแล้ว
ไป ไปเปลี่ยนกางเกงไปเล่นลงเล่นน้ำลูกไปเร็ว
บ้านน้อยหลังนี้
ไปลูกไป
สวยจริงก็ฉาบสีฟ้า
เก็บนั่นนะแล้วก็ไปเปลี่ยนกางเกงไปเล่นน้ำ
อย่าลบแต่ไปว่าพี่บ้านบ้านเย็น บ้านน้อยหลังนี้สุขสีหัวใจ แต่น้องน้องมา ตั้งแต่เช้ายันเย็น และก็ บอกกัน หัวใจที่